สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC นะครับผม แฟนเพจนะครับผม สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับผม มื้อนี้บ่าวศักดิ์คักเอาโลดนะครับ อยู่ที่สนามโรงเรียนบ้านหนองผักแว่นครับผม ตำบลโพธิ์ทองนะครับผม อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ บริเวณสนามโรงเรียนนะครับผม หม่องนี้แหละครับพี่น้องครับ มื้อแลงทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ก็สิได้ทำการแสดงมื้อนี้แหละครับพี่น้อง มื้อแลงนะครับ นำโดยอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับผม เจ้าของผลงานเพลงน้ำตาอีหล่าน้อยนะครับ พร้อมด้วยบอสโจนะครับผม หัวหน้าผู้นำทีมงานครับ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม มื้อแลงเล่นอยู่หม่องนี้แน่นอนพี่น้องครับ ตอนนี้นะครับ ทีมงานกำลังทยอยกันเดินทางมานะครับ ตอนนี้ก็สิมีรถบัสแดนเซอร์มาเป็นบางคันแล้วนะครับ รถทีมงานเพิ่นนะครับผม รถอุปกรณ์เวทีนะครับผม ช่วงนี้กำลังเดินทางมาอยู่พี่น้องครับ พ่อค้าแม่ขายเต็มเลยครับผมพี่น้องครับ อยู่ด้านนอกนะครับ สืบสานประเพณีบุญบั้งไฟนะครับผมพี่น้อง มื้อแลงม่วนกันแน่นอน สอดแจ้ง เต้ยสอดแจ้งครับผมพี่น้อง มื้อแลงนะครับ สถานที่เหมาะสมพี่น้องครับ สถานที่กว้างขวาง โอ้ จุคนได้หลายเติบพี่น้องครับผม มื้อแลงอย่าลืมอย่าพลาดนะครับ มื้อนี้บ่าวศักดิ์เดินทางมาไกลครับผมพี่น้อง 150 กว่าโลครับ มาเป็นกำลังแรงใจให้กับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับผม ทีมงานบอสโจครับผม สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม มาเต้ยสอดแจ้งนำพี่น้องเสลภูมินี่นะครับพี่น้อง มื้อแลงนี่นะครับ มาม่วนๆนำกันพี่น้องครับ โรงเรียนบ้านหนองผักแว่นนะครับ นี่พี่น้องครับ รถทีมงานก็มาฮอดมาถึงแล้วครับพี่น้องครับ สถานที่กว้างขวางครับพี่น้องครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ มื้อแลงกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ พี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดครับ มื้อนี้ม่วนกันเต็มที่ครับ มื้อนี้บ่าวศักดิ์นะครับผม เดี๋ยวนำเสนอพี่น้องส่ำนี้ซะก่อนครับผมครับ เดี๋ยวจักหน่อยทีมงานเพิ่นมาฮอดมาถึงแล้ว เดี๋ยวจั่งใดสิรายงานให้พี่น้องเบิ่งครับผม นี่น้องเดีย น้องเดียลูกสาวก็มาครับผม
สวัสดีจ้า น้องเดียจ้า
มื้อนี้น้องเดียมาให้กำลังใจไผลูก
มาให้กำลังใจพี่อุ๋งอิ๋งจ้า
โอ้ย มื้อนี้น้องเดียเดินทางมาจากศรีสะเกษ 150 กว่าโลนะครับ มื้อนี้มาให้กำลังใจอีหล่าน้อย มาให้กำลังใจเอื้อยเพิ่นครับผม เพิ่นมีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลนะครับ น้องนาเดียครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผม ขอบคุณทุกการรับชมครับ